ถามว่าตำรวจจะใช้เวลานานจังนะครับในการทำให้กว่าจะรู้ว่าสรุปสารเคมีคืออะไรเงี้ยเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยที่นักเคมีใช้ในการวิเคราะห์ว่ามีสารเคมีอะไรในร่างกายบ้างเนี่ยหนึ่งเขาก็ต้องเอาของเหลวเนาะจากเลือดไปทำการแยกอย่างที่บอก อันที่สองก็อาจจะดูจากน้ำในกระเพาะอาหาร เพราะถ้าได้รับการจากการกินเนี่ยแน่นอนมันต้องอยู่ในกระเพาะอาหาร ก็จะเอาของเหลวที่ได้จากกระเพาะอาหารไปตรวจด้วย เพราะว่าหนึ่งเรารับจากสารพิษเนี่ยทางปาก ก็ซึมเข้าสู่กระเพาะอาหาร มีการดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในเลือดแหละ และอันที่สองคือจะอยู่ในกระเพาะอาหาร เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาไปแยกทั้งสองส่วนนี้ แล้วก็ถึงจะ confirm ผลออกมาว่าจริง ๆ แล้วเสียชีวิตเพราะอะไร ซึ่งกว่าจะทำการ confirm ได้ว่าเป็นสารเคมีตัวหนึ่งบางทีต้องผ่าน ห้า เครื่อง หก เครื่อง ต้องผ่านการทำการทดลองหลายขั้นตอนเหมือนกันกว่าจะ confirm ว่าตัวนั้นคืออะไร เพราะว่าอย่างเช่นไซยาไนด์ประกอบไปด้วยคาร์บอนกับไนโตรเจน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าแยกเป็นคาร์บอนเปล่าๆร่างกายเราก็มี ไนโตรเจนเปล่าๆในอากาศเราก็หายใจ แต่พอมันรวมเป็นคาร์บอนที่ต่อกับ